สโลแกน
ความรู้ไม่สู้ประสบการณ์
สำหรับน้องจ๊อบนะครับความรู้ไม่สู้ประสบการณ์นะครับ วันนี้มาเผื่อแผ่กันอีกรอบนะครับสำหรับร้าน Inter Service Air นะครับ ร้าน Inter Service Air สุราษฎร์ธานีนะครับ ขอนำเสนอเรื่อง ตอนนี้ทางร้านถอดคอมถอดคอมนะครับถอดคอมออกมา จาก เอ่อ ตู้นะครับ แล้วก็มา test ดู ถ้าเพื่อนๆเจออาการประมาณนี้ให้เปลี่ยนคอมเลยนะครับ ดูน้ำมันนะครับ น้องจ๊อบเทน้ำมันให้ดูหน่อย เออเทน้ำมันให้ดูหน่อย ปิดด้านปิดด้านปิดด้านพลิกใหม่พลิกใหม่ ดูน้ำมันนะครับ สภาพน้ำมันนะครับ ไม่ต้องผ่าดูครับประมาณนี้นะครับ เพื่อนๆไม่ต้องผ่าดูนะครับ ถ้าเจอประมาณนี้นะครับ ไม่ต้องถ่ายน้ำมันนะครับ ทิ้งทิ้ง เอาวางพอโอเคนะครับดู ดำดำจริงๆครับ ไม่ดำไม่ได้ดำเล่นครับ ล้างระบบเป็นการใหญ่ในรอบนี้นะครับ น้ำมันดำ คอมน็อกนะครับคอมน็อกไม่รู้สาเหตุครับ น่าจะไฟตกอะไรประมาณนั้นครับหรือว่ายังไงครับ เพราะว่าเป็นตู้ธรรมดาครับ ตู้ธรรมดาสองประตูนะครับ น็อก รึดๆครับน็อกรึดๆนะครับแล้วก็เปลี่ยนคอมนะเดี๋ยว ทำการเปลี่ยนคอมเปลี่ยนคอมใหม่คอมเก่าค่อยว่ากันเดี๋ยวลองเสนอราคาลูกค้าดูนะครับเขาเอาไม่เอา นะครับ ตู้เล็กนิดเดียว นะครับซ่อมก็ไม่เกินพันแปดครับถ้าเกินนั้นลูกค้าไม่เอาครับ นะครับ ชีวิตช่างครับดูครับ หรือว่าเพื่อนๆที่ไม่ได้เป็นช่างก็แล้วแต่นะครับ ค่าน้ำมันประมาณนี้นะครับ คอมน็อกครับคอมน็อกคอมตายคอมพัง คอมน็อกมันไม่ได้ ซ่อมแต่คอมนะครับ ต้องล้างระบบ ล้างระบบนะครับเปลี่ยนไดเออร์นะครับ ล้างระบบ นะครับ ใช้ เอ่อ เอฟ สิบเอ็ด หรือ เอฟ เก้าพัน นะครับแล้วแต่ความชอบครับแล้วแต่ความชอบครับแต่ถ้า ใช้ เอฟ สิบเอ็ด ก็พึงระวังด้วยนะครับ ใช้ในโจอัดให้เกลี้ยงเลยนะให้เกลี้ยงไม่เกลี้ยงจบจบงานจบเฮครับ นะครับนะครับ ตัวนี้นะครับ คอมเจ๊งครับคอมเจ๊งคอมพังคอมเนียน คอมรับ ช็อตในนะนี่ กดรถน่าจะ ช็อตแล้วนะครับ ดำมากครับดำมากนะครับ สำหรับตัวนี้นะครับตัวนี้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 ครับ เดี๋ยว ทำการ ใส่ถอดแล้วก็ใส่สอนวาล์วนะครับ เวลาใส่สอนวาล์วก็ต้องมีบานขยายนะครับบานขยายให้มันสวมเข้ากันได้หรือว่าใช้ท่อใหญ่กว่านะครับ นะครับเดี๋ยวถอดไดเออร์นะครับแล้วก็ สวมสอนวาล์วนะครับ แล้วก็ทำการล้างระบบครับผม สำหรับการถอดทิ้วนะครับถอดทิ้ว เอ่อใช้ครีมตัดทิ้วนะครับตัดนะครับหรือว่า ใช้คัตเตอร์ที่ใช้งานแล้วนะครับเฉือนนะครับ ดูนะครับถอดทิ้ว ถอดทิ้วนะครับ ทำความสะอาดก่อนนะครับทำความสะอาด นะครับนี่โดยใช้คัตเตอร์นะครับ ครีมตัดทิ้วไม่มีไม่ต้องใช้นะผมไม่ใช้ แล้วก็ คัตเตอร์ที่ใช้งานแล้วนะครับ ตัดทิ้วนะครับ โยกครับ ดูรูครับดูรู ดูรูนะครับมันจะมีรูเล็กๆนะ ถ้าไม่มีรูเล็กรูเล็กๆไม่ได้นะครับ นี่เราหักทิ้วแล้วนะครับ เห็นไหมมีรูเล็กๆนะครับ นะชุดนี้เดี๋ยวเรา เชื่อมถอดนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวถอดถอดไดเออร์นะครับ ถอดไดเออร์นะครับ เขาความร้อนมันชิ้นงานใหญ่ครับมันเลย มันเลยถอดยากครับ ครับประมาณนี้ครับ แล้วก็สะบัดให้หน่อยครับ โอเค นะครับ ประมาณนี้นะครับถอดไดเออร์ นะครับ ต่อครับต่อ ต่อครับต่อ โยกครับโยก ต่อ ขยายนะครับขยาย สวมท่อนะครับ สวมท่อล้างระบบนะครับ เดี๋ยวเอาไปสวมดูครับ ได้ไม่ได้ เข้าไม่เข้าถ้าเข้าก็โอเคครับ เวลาล้างระบบนะครับใช้สอนวาล์วนะครับ สอนวาล์ว รถเชื่อมมาด้วยครับ อืม เลือดเชื่อมเหล็กไฟ ไฟเหล็กไฟ ดูนี่แล้วโอเค เดี๋ยวล้างระบบนะครับ เดี๋ยวอัดด้านไฮก่อนครับ ถ้าดำประมาณนี้ครับ ไม่ต้องถามครับแน่นอนนะครับงานใหญ่ ทางระบบก่อนเดี๋ยวเป็นคอมครับ นะครับ เดี๋ยวเปลี่ยนคอม นะครับ เสร็จก็ล้างระบบนะครับ